ยอมยอม
ครับ
มีจำลองสถานการณ์หนึ่งมาให้พี่
อ่าฮะ
พี่คะหนูกำลังเอ๊ะหนูมาเที่ยวบังเอิญมาเที่ยวปราณบุรีหัวหินเห็นพี่ถ่ายงานพี่ถ่ายงานเล่นอยู่
อืม
แล้วสนใจมาถ่ายให้หนูไหมคะ
อืม
เออ
เพื่อนก็ถามไปบอกถ่ายฟรีเหรอครับใช่ค่ะเป็นงานเก็บ port ค่ะ
อืม
ได้รับงานฟรีครับ
<chuckles>
<laughs> ยอมเข้าใจ
กูถ่ายเล่นไม่ได้แปลว่ากูจะถ่ายมึงถ่ายเล่นแปลว่ากูต้องถ่ายของที่กูอยากถ่ายที่
ไอ้นะ
แม่งไม่ได้เข้าใจอุตสาหกรรมการถ่ายรูปเลย
ถ่ายถ่ายเล่นถ่ายเก็บ port อะถ่ายฟรีใช่ครับแต่ถ้า
แต่มิเตอร์มันก็ขึ้นนะเว้ยเฮ้ย
ต้องเขาต้องอยากจะถ่ายอะไร
ทำไมเสียงหายวะ
เออเสียง
อืม
จังหวะพี่ออมอธิบายทีไรคือเสียงหายตลอด นี่คือช่วงนี่คือช่วงสาระนะเว้ย
เออ เป็นคน
มึงอย่ามึงอย่าเซ็นเซอร์ดิ
ที่พอร์ตไม่เรื่องสาระไอ้เหี้ยทีทีไอ้มุกสัปปะดี้สัปปะดนแม่งเก็บทุกเม็ด
<laughs> พอพอพอมุกสาระทีคือเสียงพี่หายอ่ะเหมือนพี่ห่างไมค์อ่ะ
คือคือคำว่าถ่ายเล่นถ่ายเก็บ port อะมีจริงครับถ่ายฟรีจริงครับ
เออ
แต่
กูอยากถ่าย
กูต้องให้คนเลือก
ใช่
คำว่าถ่ายเก็บ port คืออะไรถ่ายเก็บ
คนเปล่าวะ
port มันคือสมมุติว่าพี่พี่จะออกไปถ่ายสมมติวันนี้พี่อยากได้ธีมธีมญี่ปุ่นอ่ะพี่ก็จะตั้งโจทย์ว่าอ่ะญี่ปุ่นเว้ยวันนี้กูจะถ่ายธีมญี่ปุ่น
อืม
เอ่อกูอยากได้ใครเป็นนางแบบนางแบบคนไหนที่มันเข้าธีมญี่ปุ่นแต่งตัวแบบไหนจะบอกนางแบบนางแบบมีชุดแบบนี้ไหมเดี๋ยวแต่งนะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้น้องลูก
เออ
ยอมหายอีกแล้ว
อืม
คือคือ
<laughs>
คนเลือกธีมเพราะว่าเราจะไปถ่ายฟรีไม่ใช่มึงมึงอยากจะถ่ายอะไรพี่พี่อยากจะถ่ายเก็บ port
อืม
เอิ่ม
คนละเรื่องคนละเรื่องอันนั้น port มึง
กูหา
แล้วคือว่าถ่ายเก็บ port คนอยากถ่ายอ่ะสมมติคำว่าถ่ายเก็บ port นะเช่นนางแบบอยากถ่ายเก็บ port แปลว่าคุณต้องให้
ฮะ
อันอันนี้พูดใครฟังอยู่ก็ไม่รู้นะเอ่อ
<laughs>
มันมีมีคนคนดูอยู่คนหนึ่ง
เสียงหาย
คนฟังอยู่เพียบ เลย
คือพี่ออม
คนคนฟังอะอยู่พี่แต่ว่า
พี่ออมพี่ออมคือคนฟังอ่ะ
สิ่งพี่ไม่อยู่
ไม่เป็นไรพี่ออมเดี๋ยวผมมาตัดลงช่องได้แต่กูไม่เข้าใจ
เออให้ก็สมมุติว่าอ่ะ
เธอเข้ารหัส
ถ้านางแบบนางแบบอยากได้ port นั่นแปลว่า
เสียงพี่
โอเค
<laughs>
วันนี้กูคงไม่เข้าใจ
พี่ออม หาย
แม่
อ่ะ
เสียง หาย
อ่ะไม่เข้าใจเหมือนเดิม
หายโอ้
ยอมบอกโอ้กูละย้ำหลายรอบแล้ว
โอเคเยี่ยม perfect เลย
เหี้ย
งั้นช่างแม่งเถอะลืมลืมมันไป
เอ้า ไม่นะ
พี่มันเป็นสาระไง
rerun rerun ไปสองรอบแล้ว
แถมแถมต้องมารอลุ้นอีกว่ามันจะเก็บเสียงกูครบไหม
เออแม่งทีกูเล่นมุกสัปดนแล้วแม่งจับเสียงกูดีนะแม่งเฮ้ย